สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ O-Net นะครับวิชาคณิตศาสตร์ม.3 ปีการศึกษา 2563 นะครับ ซึ่งสอบไปเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับข้อแรกที่เราจะเฉลยกันในวันนี้นะครับเป็นตอนที่2นะครับในการสอบ ครั้งนี้นะครับ O-Net ในตอนที่2นะครับซึ่งน้ำหนักของคะแนน ให้ไปตั้ง4คะแนนนะครับข้อละ4คะแนน เป็นการ ระบายตัวเลขที่เป็นคำตอบนะครับข้อละ4คะแนน ไม่ทราบว่ามี5ข้อน้องๆทำกันได้ ทุกข้อหรือเปล่านะครับมาดูข้อหนึ่งที่คุณครูได้มานะครับ เขาถามว่า น้องรับจ้างทำงานพิเศษ2อย่างนะครับคือทำอาหาร และขายของครับโดยได้รับค่าจ้างในการทำอาหารเนี่ยก็ให้ชั่วโมงละ100บาท นะครับถ้าขายของก็จะให้ชั่วโมงละ70บาท นะครับเขาทำทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้ง2ชนิดนี่15ชั่วโมง นะครับเราได้เงิน 1,320 บาท ข้อคำถามคือถามว่าน้องเนี่ยนะครับได้รับจ้างในการทำอาหารกี่ชั่วโมงถามชั่วโมงนะครับถามชั่วโมงของการทำอาหารว่าทำอาหารกี่ชั่วโมง นะครับในข้อนี้เราก็มากำหนดให้เลยนะครับ คุณครูก็จะให้ ทำอาหาร ให้เป็นตัวแปรให้เป็น x นะครับให้เป็น x ชั่วโมง ให้เป็น x ชั่วโมง ที่เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือขายของใช่ไหมครับขายของ ทั้งหมดในการทำงานครั้งนี้เนี่ยนะครับคือ15ชั่วโมงเราทำอาหารไปแล้ว x ชั่วโมงก็จะต้องเหลือขายของคือ15ลบ x ชั่วโมงจริงไหมครับ เราก็จะได้ตัวแปรแล้วนะครับได้ชั่วโมงแล้วทำอาหาร x ชั่วโมงนะครับขายของ15ลบ x ชั่วโมงทีนี้ เราก็มาดูแต่ละชั่วโมงนั้น เขาให้ชั่วโมงละกี่บาทซึ่งมันจะเป็นสมการนั่นเองนะครับสมการที่ได้ ก็คือ ทำอาหารชั่วโมงละ100บาทนะครับก็คือ100คูณกับ x นะครับ ไปบวกกับค่าจ้างในการ ขายของนะครับซึ่งขายของให้ชั่วโมงละ70บาทนั่นก็คือ70ไปคูณกับชั่วโมงของการขายของคือ15ลบ x นั่นเองใช่ไหมครับแล้วก็เท่ากับทั้งหมดนี้ได้เงิน 1,320 บาทนะครับ 1,320 บาทตามโจทย์ที่ให้มานะครับ จากนั้นเราก็มาแก้สมการหาค่า x ธรรมดา นะครับถ้าเราทราบค่า x ปุ๊บเราก็ตอบได้เลยข้อนี้คือทำอาหารกี่ชั่วโมงนั่นเอง นะครับ เอาแก้สมการเลยครับได้เป็น100นะครับ 100x นะครับ นำ70คูณเข้าในวงเล็บได้เป็น70คูณ15ได้ 1,050 ครับ ไปลบกับ70คูณ x ได้เป็นลบ 70x นะครับซึ่งเท่ากับ 1,320 จากนั้นเราก็ รวมเลยครับรวมเอา100นะครับมาลบกับ70เลย100ลบ70ก็จะได้เป็น 30x นะครับไปบวกกับ 1,050 ฝั่งทางด้านขวามือคือ 1,320 นะครับจากนั้นเราก็ย้ายเลยครับย้าย ตัวเลขมาทางด้านนี้ย้ายไปลบนะครับทางซ้ายได้ 30x เท่ากับ 1,320 ไปลบกับ 1,050 นะครับ 30x นะครับลบกัน 1,320 ลบกับ 1,050 ได้เท่ากับ 270 นำ 30 ลงไปหาร 270 นะครับได้เท่ากับ x เดียวเท่ากับ 9 นะครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ x มีค่าเท่ากับ 9 นั่นก็คือ ทำอาหาร x ชั่วโมงก็คือทำอาหาร 9 ชั่วโมงซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ดีๆเป็นไงบ้างครับทำถูกกันหรือเปล่า ไปดูข้อที่ 2 กันเลยครับ ข้อต่อไป ข้อที่ 2 ก็เป็นตอนที่2นะครับตอนที่ 2 คะแนนน้ำหนักอยู่ที่ 4 คะแนน นะครับในข้อละ 4 คะแนน ถามข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ4คะแนนคิดว่าน่าจะได้ข้อนี้ อีกข้อหนึ่งนะครับเขาถามว่ามีสารละลายชนิดหนึ่งอยู่ 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 ลิตรนะครับถ้าต้องการแบ่งสารละลายนี้ใส่ในหลอดทดลองให้มีปริมาตรหลอดละ5คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ลิตรนะครับ และแบ่งสารละลายนี้ได้กี่หลอดนะครับจะแบ่งสารละลายนี้ได้กี่หลอด ดูแล้วมันเป็นการแบ่งส่วนใหญ่ๆส่วนใหญ่แบ่งออก ใส่หลอดใส่หลอดแต่ละหลอดนั่นก็คือวิธีการอะไรครับ วิธีการหารนั่นเองนะครับใช้วิธีการหารอย่างเดียวข้อนี้แต่มันไม่ใช่การหารจำนวนเต็มธรรมดาแค่นั้นเองแต่มันเป็นการหาร สัญญกรวิทย์นะครับเป็นการหารสัญญกรวิทยาศาสตร์สัญญกรวิทยาศาสตร์เรียนมาในชั้นม.1 แล้วนะครับจัดให้อยู่ในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n นั่นเอง เมื่ออะไรครับ เมื่อ a นะครับ a มันจะต้องมีค่าที่ มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่มันจะ น้อยกว่า 10 นะครับค่าของ a นะครับเรียนมาแล้วก่อนที่เราจะสอบ O-Net น้องๆคงจะติวมามากพอสมควรนะครับมาเริ่มเลยครับทำยังไง วิธีทำก็คือนำ 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 ครับ ส่วนด้วยหารธรรมดาครับหารด้วย 5 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 4ทำยังไงข้อนี้ นำ ตรงนี้ฐานเหมือนกันคือ 10 ด้านบนก็เป็น 2.5 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 2 นำ 10 ขึ้นไปคูณด้านบนเลยครับก็จะได้เป็นนำ 10 ลบ 4 ขึ้นไปคูณด้านบนก็จะได้เป็นคูณด้วย 10 ลบ 4 จากลบขึ้นไปจะเป็นบวกแล้วนะครับห้ามลืมเป็นเด็ดขาดข้างล่างเหลือ 5 ตัดนะครับอันไหนตัดได้ตัดเลยตรงนี้ตัดได้ 5 1 เป็น 5 5 0.5 เป็น 2.5 นะครับเราก็จะได้ข้างล่างนะครับเขียนบรรทัดใหม่เป็น 0.5 คูณกับ 10 ยกกำลังอะไรเอ่ย สังเกตดูว่าเป็นฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันคูณกัน เลขชี้กำลังเราต้องนำมาทำไมกันครับ ฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังต้องนำมาบวกหรือลบกัน ดังนั้นก็จะได้2ลบ2บวกกับ4มีค่าเท่ากับ2นะครับซึ่งเป็น 0.5 คูณ 10 ยกกำลัง2หรือ 0.5 คูณ 10 ยกกำลัง2ก็คือ 100 นั่นเอง 0.5 คูณ 100 จึงมีค่าเท่ากับ 50 นั่นก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับคือสามารถที่จะแบ่งสารละลาย หลอดละ5คูณ10ยกกำลังลบ4ลิตรเนี่ยนะครับได้ทั้งสิ้น50หลอดซึ่งเป็นคำตอบเป็นไงครับทำได้ไหมครับทำข้อนี้น้องๆระบายตัวเลขเป็น50หรือเปล่าถ้าระบายตัวเลขเป็น50น้องๆได้4คะแนนในข้อนี้ไปเลยนะครับอันนี้คือข้อที่2ที่นำมาให้น้องๆดูนะครับ มาเฉลยข้อต่อไปนะครับในข้อนี้มีตัวเลือกแสดงว่าเป็นตอนที่1นะครับเป็นตอนที่1ข้อละ 3.2 คะแนน มาดูครับเขาถามว่ายังไง ข้อนี้อยู่ในเรื่องของฟังก์ชันชั้นม.3 นะครับฟังก์ชันชั้นม.3 เขาถามว่า ให้ f เป็น ฟังก์ชันกำลังสองนะครับโดยที่กราฟของ y เท่ากับ f(x) มีลักษณะเป็นพาราโบลาคว่ำเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ ผ่านจุด 25 และจุด 12 5 นะครับถ้าจุด HK เป็นจุดสูงสุดของกราฟแล้ว h มีค่าตรงกับข้อใด ข้อนี้ถามหา h นะครับและข้อนี้มันเป็นอะไรครับมันเป็นรูปพาราโบลาพาราโบลาที่ชั้นม.3 เรียนมีแค่พาราโบลาคว่ำและพาราโบลาหงายนะครับเป็นรูปแบบนี้ พาราโบลาคว่ำจะมีจุดสูงสุด ถ้าเป็นพาราโบลาหงายจะมีจุดต่ำสุดนะครับแค่นี้เองน้องๆเคยเรียนมาแล้ว นะครับทีนี้ ในการทำโจทย์ข้อนี้ คุณครูดูแล้ว มันจะมีวิธีการทำได้ตั้ง3วิธีนะครับมีวิธีการทำได้ตั้ง3วิธีเลยทีเดียววิธีที่1ที่คุณน้องๆนักเรียนสามารถที่ทำได้ก็คือ1ก็คือการวาดรูปนะครับวาดรูปดู แล้วจะเห็นเลยคำตอบของมันจะปรากฏคำตอบ ขึ้นเลยในข้อนี้2ก็คือ น้องๆหาจุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลาง ของค่าอะไรของแกน x หาจุดกลางของแกน x นะครับวิธีที่3นะครับวิธีที่3ก็คือ แก้สมการ พาราโบลาก็คือ y เท่ากับ ax ยกกำลัง2บวก bx บวก c นะครับแต่ในการทำข้อสอบ ที่โจทย์มีลักษณะนี้เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้วุ่นวายมากมาย นะครับโดย วิธีที่3ไม่ต้องทำเลยเสียเวลา แล้วก็จะหาค่าออกมายากไม่ใช่ยากหรอกนานนะครับกว่าที่จะได้มาซึ่งคำตอบ ควรที่จะทำวาดรูปก็เห็นคำตอบแล้วหาจุดกึ่งกลางเห็นคำตอบแล้วในข้อนี้สามารถมองโจทย์ปุ๊บแล้ววิเคราะห์อ่านโจทย์ปุ๊บวิเคราะห์ นิดเดียวสามารถตอบได้เลยเพียง5วินาทีก็สามารถตอบข้อนี้ได้แล้วมาดูนะครับวิธีการ ทำไงมาดูวิธีการวาดรูป นักเรียนก็วาดรูปกราฟนะครับซึ่งมี แกน x เป็นแนวนอนแกน y เป็นแนวตั้ง นะครับในข้อนี้ กราฟพาราโบลาคว่ำในข้อนี้ก็จะมีจุดสูงสุดนะครับน้องๆสังเกตดูผ่านจุดสิ่งที่ผ่านจุดตรงนี้จะผ่านจุด 25 และจุด 12 5 ในแกน y ของ จุดที่ผ่านเขาให้จุด ผ่านแกน y นะครับอยู่ที่ 5 กับ 5 ทั้งสองจึงเป็นการง่ายในการที่จะวาดรูปและก็มองเห็นคำตอบ ออกมาง่ายดาย นะครับมาพอด จุดแรกเลยครับจุดแรกคือจุด 25 จุด 25 ก็คืออยู่ตรงนี้ y เท่า x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 5 คือจุดตรงนี้นะครับได้จุดตรงนี้ ต่อไปจุดที่ 2 คือจุด 12 5 12 5 ตรงนี้นะครับ มันคืออะไร ก็คือ จุดตรงนี้นี่ จุด 25 ก็คือจุดที่ขาขึ้นของพาราโบลา ขาขึ้นของพาราโบลานะครับ จุดนี้ล่ะ จุด 12 5 คืออะไรก็คือจุดขาลงของพาราโบลานั่นเอง ลากมาจะได้แบบนี้คือพาราโบลา ครับพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะสังเกตเห็นว่าเพราะว่าตัวเลขนี้มันไม่ได้ไกลเลยนะครับมันได้ไม่เป็นจำนวนที่มีค่ามากมันมีค่าที่ไม่ถึง 20ด้วยซ้ำเราสามารถที่จะมองเห็นเลยว่า จุดสูงสุดของมันคือจุดไหน นะครับจุดสูงสุดที่เราต้องการวันนี้ก็คือค่าของอะไรครับค่าของ h นะครับค่าของ h คือสิ่งที่เราต้องการหานั่นก็คือ h มันก็จะเป็น แกน x นั่นเองนะครับจุดสูงสุดถ้าเราลากจากจุดยอดนะครับลากจุดยอด ลากลงมา จุดยอดของพาราโบลาลากลงมา ตรงกลางก็จะเป็น เลข 7 นะครับ นั่นก็คือ h มีค่าเท่ากับ 7 นั่นเองเราจึงตอบข้อ 2 นะครับนี่คือวิธีที่1นะครับโดยการใช้การวาดรูปก็เห็นคำตอบแล้ว วิธีที่2นะครับวิธีที่2ทำยังไงวิธีที่2ก็คือ เมื่อเราทราบนะครับเมื่อเราทราบว่า แกน x คือค่าที่เป็น2กับ อะไรครับ2กับ12นั่นก็คือช่วงห่างนะครับระหว่าง2ระยะทางระหว่าง2ไป12นะครับมีเท่าไหร่แล้วก็แบ่งครึ่งนั่นก็คือ h ของเราก็จะได้ค่าเท่ากับ2บวกกับ12นะครับ แบ่งครึ่งคือหาร2นะครับก็จะเท่ากับ14หาร2ซึ่งมีค่าเท่ากับ7นั่นเอง นะครับจึงเป็นคำตอบของข้อนี้คือจุด h k นะครับเราจะได้ h เท่ากับ 7 นั่นเองนะครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับ วิธี3น้องๆลองไปคำนวณเองนะครับไม่ ในการสอบเราไม่ต้องไปทำวิธีที่3ให้วุ่นวายนะครับวิธีที่3คืออะไรวิธี3ก็คือน้องๆไปแก้สมการนะครับคือ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก4เป็นสมการพาราโบลานะครับก็จะ จัดทำมาเป็น สมการที่1สมการที่2แล้วก็นำ2สมการนี้มา ลบกันแล้วก็จะได้ค่าของ h นั่นเองนะครับ อันนี้คือเฉลยข้อสอบ3ข้อนะครับน้องๆทำถูกหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณครูจะ นำมาเฉลยอีกนะครับในข้อที่ น้องๆจำข้อสอบได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ